สำหรับวันนี้เราก็จะพาท่านมา เลาะ ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี หลังใหม่ ซึ่งเป็นสถานที่สวยงาม น่า เที่ยวชม น่ามาติดต่อ ราชการเป็นอย่างยิ่ง ช่วงนี้เราก็มาดูเมฆสวยสะพานสวยงามในช่วงเที่ยงเที่ยง ไม่ใช่เที่ยงแล้วนะบ่ายโมงแล้ว โอ้เมฆสวยมากเลย เป็น สะพานข้าม อ่างเก็บน้ำเนาะ เพื่อจะไปศูนย์ราชการ ของเมืองสระบุรี เราจะเห็นแวบๆบ้างแล้วศูนย์ราชการ เป็นภาพที่สวยสดงดงามนะ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะ หลังจากอยู่สระบุรีมาเป็นสิบสิบปี เพิ่งจะเคยเห็น ภาพที่สวยงาม ของศูนย์ราชการสระบุรี ทางด้านนู้นก็จะเห็น เป็น รถไฟฟ้า รถ น่าจะเป็นรถไฟนะรถไฟอ่าเป็นรถไฟ รถไฟ รถไฟความเร็วสูง สูงขนาดไหนไม่รู้นะ แต่ว่า ยกสะพาน ข้ามเมืองนี่สูงแน่นะ อันนี้อะไรเอ่ย กรมทางหลวงชนบท กรมชลประทาน โอ้หลายกรมเลย นะ ทรงพระเจริญ ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี งดงาม หาที่เปรียบไม่ได้เลย อะไรจะงดงามเท่าขนาดนี้ เดี๋ยวสายรถไฟเสร็จ รถไฟวิ่งก็คงจะ งามมากนะ เป็นภาพที่ไม่ธรรมดาจริงๆ สำหรับศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี มาแล้วเห็นแล้วจะต้อง หลงไหล เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะวันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาส่งเอกสารให้กับหน่วยงานราชการ ที่ เราอยากจะให้ท่านได้ ชมสถานที่ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรีหลังใหม่ของ จังหวัดสระบุรีของเรา